ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว เด่นสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน
วันที่ 7 ธันวาคม 2567 เวลา 7 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชรราชธิดา ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วย พิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติ โดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานในพิธี ต่อมาเวลา 9 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชระ มหาวชรราชธิดา โดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธาน วันที่ 9 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายชูศักดิ์ สิรินิน เป็นประธานกล่าวเปิดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ผ่านเฟซบุ๊กสำนักงานปปช.สำหรับจังหวัดหนองบัวลำภู ได้จัดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานกล่าวประกาศเจตจำนงในการต่อต้านการทุจริต วันที่ 11 ธันวาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมประชุมรับมอบนโยบายของอธิบดี ตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ เพื่อติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์การเลิกจ้างอย่างใกล้ชิด ผ่านซูมมีตติ้งโดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ 12 ธันวาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมประชุมคณะกรรมการจัดทำและขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ ด้านการพัฒนาสังคมจังหวัดหนองบัวลำภูครั้งที่ 1/2567 โดยมีนายศศินพัฒนพิรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานการประชุม วันที่ 13 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.นารีรัตน์ รอดเวียงสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู ร่วมโครงการ 1 เดือน 1 สาธารณกุศล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดหนองบัวลำพู โดยมีนายศศิน พัฒนภิรมย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธาน
ดูแลลูกจ้างด้วยหัวใจ สนับสนุนนายจ้างให้ก้าวไกล สู้ไปด้วยกันสสหนองบัวลำพู